ทุกคนคะวันนี้อ้อจะพามาชิมหมึกช็อตครั้งแรกในชีวิตเลยนะ
สดมากอ่ะ
ตอนนี้อ้ออยู่ที่หาดวอนภาค่ะ
แล้วก็แซะกินดู
จังหวัดชลบุรีนะ หลังจากที่สั่งพ่อค้าเสร็จนะคะ พ่อค้าก็จะให้ถ้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดเรามาแบบนี้นะ แล้วเขาก็จะจับให้เราขึ้นมาแบบสดๆเลยค่ะ
มันจะกระโดดนะ
เป็นปลาหมึกตัวเป็นๆเลย
อ้า
ทุกคนดูสิน้องยังดิ้นอยู่เลยอะ เออ สงสารนะ แต่ว่าอยากลองค่ะ มาดูน้องลินกันนะคะ
เอาลอง
ชิมหมึกช็อตครั้งแรกจะรอดไหม
ลองเลย
อันนี้ก็คือน้ำจิ้มเขาแบบแซ่บมากเลยนะ
โอ้ เปรี้ยว
แบบเปรี้ยวเผ็ด
กัดเลย
น้องลินยังทานเผ็ดไม่ค่อยได้นะคะ ก็เลยกินไปนิดเดียว มาดูปลาบ้างนะคะ ลองแล้วเป็นยังไงบ้าง
กินเลยนะ
อ่า เหนียวมะเป็นไงอ่ะ ปลากินเหมือนเหนียวเลยอ่ะ ว่าลองไหม
อันนี้คือน้องลินเผ็ดนะคะ
อร่อย
กินไปคำเดียวนิดเดียวแต่ว่าเผ็ดอะ
มันเป็นๆเลยนะมันโดดๆเลยนะเมื่อกี้
อืม อร่อย
อืม
ครับป่ะ
ลองเลย อืม
ลืมบอกอะไรบางอย่าง
เอากินกินนิดนึงนะ
มาดูพี่คุณกันบ้างชิมแล้วเป็นยังไง หันหลังให้เลย ถึงตาแม่จ๋าลองแล้วค่ะ ขอชิมคำหนึ่งว่ามันจะรสชาติเป็นยังไงนะ ก็โอเคอยู่นะคะ สำหรับใครที่มาเที่ยวบางแสนนะคะ ช่วงเย็นๆหัวค่ำแบบนี้นะ แนะนำให้มาเดินที่หาดวอนภาค่ะ ของกินอร่อยๆเยอะมากนะคะ แล้วก็มาชมทะเลสวยๆค่ะ ชมพระอาทิตย์ตกดิน แล้วก็ทานอาหารทะเลแซ่บๆอร่อยๆค่ะ